ຜັກຂີ້ເຫຼັກກະຍອດໂຈະໆທັງໝົດ ຝົນຕົກຮ່ຳພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີແລ້ວບໍ່ປ້າລຸງນະ?
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ໄປຄິດແລ້ວກະໜັງນະພີ່ນ້ອງ. ໂກຜັກຊ່ວຍແລ້ວ. ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເໝິດຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ສະບາຍດີຕອນແລງໆເດີພີ່ນ້ອງ. ຕອນແລງໆມື້ນີ້ກະຊິພາພີ່ພານ້ອງໄປເອົາຜັກຂີ້ເຫຼັກມາອ່ອມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈາກແມ່ນ້ອງໃຈດີກະບໍ່ໄດ້ໄປຫາຢູ່ຫາກິນຫຼາຍມື້ແລ້ວເນາະ ວ່າອາກາດຮ້ອນພີ່ນ້ອງ ຮ້ອນອ້າວອີກແລ້ວມື້ນີ້ກະເນາະ. ຄືສອງສາມມື້ຫຼັງນີ້ນະຝົນຕົກນະ ເມື່ອວານຊືນນີ້ຝົນຕົກແມ່ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເມື່ອວານນີ້ຝົນມີຕົກຊ້ຳ ຮ້ອນອ້າວຄືເກົ່າມື້ນີ້ກະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າຊິອອກໄປຫາຜັກຂີ້ເຫຼັກ ດຽວໄປຕິດຕາມຮັບຊົມເດີພີ່ນ້ອງ. ກ່ອນຄ່ອຍໄປກະ ຂ້ອຍກະຂໍຂອບຄຸນ FC ທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມ ແລະ ຮັບຊົມເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາກົດໄລກົດແຊ ສົ່ງກຳລັງໃຈໃຫ້ແມ່ນ້ອງໃຈດີຕະຫຼອດມາ. ແມ່ນ້ອງໃຈດີກະຂອບບຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ ຜູ້ເລືອກເຂົ້າມາເບິ່ງໃໝ່ໆ ກະຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແມ່ນ້ອງໃຈດີເຮັດຄລິບໃໝ່ຕໍ່ໆໄປເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມາຮອດກົກໝາກຂີ້ເຫຼັກແລ້ວບັດນີ້ ເອັດເພິ່ນນ້ອງໃຈດີ. ສະບາຍດີແລ້ວບໍ່ປ້າລຸງນະ?
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ມາ ເອົາລະແມ່ນ້ອງໃຈດີ ເປັນເອົາ ໂອ້ ແຄມໂຫພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຄມໂຫອັນໃນດອງກັບແມ່ສາວເນາະ.
ຂໍລະບໍ່
ນີ້ແມ່ນແຄມໂຫ <laughs> ແຄມໂຫເອ້ຍໄส้ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຄມສົດເອ້ຍໄส้ນີ້ກັບໂຫໃນດອງເພິ່ນນີ້ນະ. ເອົາຜັກຂີ້ເຫຼັກຢູ່ນີ້ ບໍ່ໄດ້ເອາະເອົາຢູ່ໄກໄດ໋ມື້ນີ້ນະ ເພາະວ່າແດດເນາະ ນ້ອງໃຈດີເນາະ. ເຮັດອ່ອນໆເດີນ້ອງໃຈດີເດີ.
ອ່ອນ
ອ່ອນບໍ່ນະ? ໃຈດີເອົາຂີ້ເຫຼັກອີເປັນ ແລ້ວມີສຽງລົບກວນແດ່ໄດ໋ພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະແມ່ນ້ອງໃຈດີບໍ່ໄດ້ອອກໄປເອົາຢູ່ໄກນະ. ຜັກຂີ້ເຫຼັກກະຍອດໂຈະໆທັງໝົດ ຝົນຕົກຮ່ຳພໍ່ພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກຮ່ຳເມື່ອວານຊືນນີ້ນະ. ມື້ນີ້ກະອາກາດເອົ້າຮ້ອນໆອີກລະພໍ່ພີ່ນ້ອງ. ຍອດໂຈະໆທັງໝົດ ຫາກິນແບບງ່າຍໆ ນ້ອງໃຈດີກັບແມ່ນະ ບໍ່ໄດ້ໄປທາງເລີ ເພາະວ່າຮ້ອນ ແດດຮ້ອນພໍ່ພີ່ນ້ອງ.
ເອົາເຕັມໄປ
ຜັກຂີ້ເຫຼັກ
ເອົາເຕັມເດີ
ຢູ່ໃນພີເຕັກແຕ່ຍອດໂຈະໆທັງໝົດນະ. ປ້າດໂທ້ ເປັນຕາສະອອນນະ. ແຕ່ກ່ອນນະ ແຕ່ເກົ່າບໍ່ໄດ້ປົງ ມີປົງນະບ່ອນນີ້ນະ. ຫາກະຝົນຕົກຮ່ຳ ຫາກະປົງນະ ພໍດີງາມ. ເດີນ້ອງຈັນດີ ນ້ອງຈັນດີເອີ້ນແມ່ລະ. ໂອ້ ນ້ອງຈັນດີກໍໃຫ້ແມ່ໄປເອົາທາງນັ້ນລະ. ເອົາທາງນີ້ກ່ອນນ້ອງຈັນດີເອີຍ.
ทางน้องใจะดีเพิ่นน้องอายุตะพูเบิ่งเด้อลูกเด้อ เต้นฮ้อนนะลูกเอามาพี่ มาพี่แล้วยังแม่ยังไปเอาลูกมาไหม มาสะก้อน <laughs> เพิ่นก็จะซอยแม่นะ มาเลย หากินซอยแม่มื้อนี้น้องจะดีนะ อ้าว ก้มบ่ก็ได้ล้มได้ลูก <laughs> นี่ ไก่กระตาค่ะแล้ว ฮ้อนบ่ เขาเจ้ามาเอาก้อนแล้วพี่น้องอัน ผักขี้เหล็กกับนอกกกนี้นะ เอาเต้าเอาก้อนก็ยังมีอยู่นะเพราะว่าผักขี้เหล็กยามนี้น่ะบ่อึดพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ ฮัลโหลน้องจะดี
พอละ
พอละพอละ <laughs> น้องจะดีเพิ่นมีเพื่อเอาหลายนะเอาพอกินละย่าเพิ่นว่าเอาซ้ำนี้นะพ่อพี่น้องนี่กะได้มือก่อนมานี่ น้องจะดีเพิ่นฮ้อนแห้งเพิ่นเยอะน้ำนะปะเมื่อบัดนี้ ยัง เอาคือบ้านนี่ละพี่น้องเอ้ยไปวีได้ไก่นะ
คือบ้านเฮา
เพราะว่าหยางมา พอดีมาฮอดเฮินแล้วก็พอจะมาตาหนดินทรายเลยพี่น้องเอ้ย แดดที่ดีแดดนู่นนี่ก็หน มื้อเช้านี่ก็หนนะ ตอนแรกนี่ก็หน มื้อเช้านี่เพิ่นหนผู้เดียว ว่าฮอดเฮินแล้วก็แม่น้องเจดีสารลง เพิ่นไปหนพอเดียวสารลงพี่น้องเป็นเดียวสารลง พออย่าลงนำเพราะว่าน้องเจดีมีผู้อยู่นำมื้อนี้น่ะ แม่เพิ่นกับน้องสายไป ดองพี่น้องดองอยู่บ้านนากระปุงนะคะก็มาน้องสายกะเลิกน้องสายมากก็ลงไป หนซอยเพราะจะดีนะ คนดินทรายเอ็ดเฮินโคพี่น้องกับห้องน้ำนะ คนดินทราย
เก็บสารจะลึกคือเห็ด
เป็นซานที่ละ
เก็บสารเขาแล้ว สารน้อยคือไปเห็น
เนี่ยเต็มแล้วบ่ สบายดี
สวัสดี
มีสบายดีปะเลยเมย
เหมย <laughs> ทางโหนเนาะ
เอาเงิน
เย้แล้วเลยน้องจะดีนะ พอเจะหนขี้ดินทรายมาเพอ บ่ปลาลุงแล้วว่า
เอ็ดห้องน้
ไอ้ท้องน้ำ
เอ็ดห้องน้ำ
ลองหนึ่งก็เท่าละเต็ม คนสองมื้อ สามมื้อแล้วเนาะแม่นละสามมื้อละ
ถามวันนี้
สามมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มันฮ้อนผล ไม่ได้นะ ไปเอาอยู่เซ่พุ่นละนี่ก็ทาง ลงเซ่
ที่ดินทรายมันเจ็บไว้
น้องก่อนเทินละกาสิได้ซ้อมผักขี้เหล็กก่อน ซ้อมอยู่ตารางนี่นะ <laughs> พออยู่เฮินกะฮ้อนเอาพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็4 โมงยังฮ้อน5 โมงแล้วนะ จะขำแล้วได้ ซ้อมผักขี้เหล็กขึ้นไปต้มก่อน ว่าอยู่ตารางนี่นะมันเย็นแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซ้อมแล้วยังขึ้นไปต้ม ต้มแล้วเย็นน้ำเนาะเย็นน้ำกะสามน้ำพุ่นละพี่น้องจึงได้แกงเนาะจึงได้อ้อมนะ ว่าอย่าอ้อมเสื้อหนังนะจังมีจังมีดอกหนังกะพ่อแม่พี่น้อง กินอาหารแบบบ้านๆพี่น้อง <laughs> อยู่บ้านนอกบ้านนากะประมาณนี้ละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหาอยู่หากิน คันมีหากะบ่ได้กินนะ ว่าอยู่หนขี้ดินทรายซอยพอจะดีกะว่าน้องทราย หนพี่น้องเอ้ยเพิ่นมีอัน มีครูอันหนซอยสานซอยแล้วกะแม่น้องจะดีกะย่านะสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินท่าเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย คันเพิ่นนี่มีครูอันสานขี้ดินทรายลงกะคือแม่น้องจะดีกะไปซอยเพิ่นนะ ไปเป็นเพิ่นเพราะว่ามีน้องทรายไปซอยแล้วก็ให้น้องทรายเป็น แม่น้องจะดีกะสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแลง ไปกับน้องจะดีอยากกินน้ำแน่ <laughs> กับเอาหอนเอาแน่เนาะเพิ่นส่วนมาไว้ได้วันนี้นะ สุดก่อนนี่ล่ะมีได้หอนปะเลอ เชอะ โอ้ยไก่น้องจะดีกะ <laughs> จะดีเอ้ยหาเกอไก่แม่ลูก ซ้อมแล้วนะพ่อแม่พี่น้องซ้อมแล้วก็ได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวขึ้นไปล้างแล้วก็ต้มก่อนเนาะพี่น้องต้มเย็นหนำก่อน มาล้างก่อนมานี่ แต่มีขี้ฝุ่นไปเลยเนาะพี่น้อง เพราะฝุ่นนะคะก็ตกเมื่อวานซืนนี้นะ ล้างน้ำได้อยู่นึงเพราะมันยังสะอาดอยู่ สุมไผ่ซะเลยนะพี่น้อง นั่นนั่นนั่น หมอจนยกปีน <laughs> เกือบอีได้กินนะ หมอน้อยๆนึงโดนพื้นมากไง พื้นโคน น้องจะดีกะหากะมาอันแต่เอาจะนางพี่น้องเอ้ยไปเอาจะนางกับซื้อหนังเข้มมาแน่เนาะ มื้อนี้สิเอ็มเมนูออมผักขี้เหล็กเซอร์หนังเข้มนะพี่น้อง คือแม่น้องจะดียังไม่เคยออมเซอร์หนังเข้มจักเธอเนาะพี่น้องเนาะ พอดีมาฮอดเทินแล้วกะคุณแม่เพิ่นเย็นไปละสองน้ำพี่น้องน้ำที่สามเอาเลยนะ น้ำสุดท้ายอันนี้นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เดี๋ยวเย็นน้ำก่อนมานี่ เย็นน้ำที่สามอันนี้นะ โอ้ยฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย เย็นน้ำแล้วนะแล้วก็สิได้อันโทษน้ำสุกก็เนาะเพราะมันเย็นแม่น้องจะได้สิปั้นต่ำเนาะ ต้มแล้วแล้วก็ได้ประมาณนี้นะพี่น้อง เมื่อกี้นี่นะค่อยไปเอาอัน จะนั่งแล้วก็เอาไว้ซื้อหนังเค็มมานำพี่น้อง จักเส้นเนาะ ค่อยเอ็ดเป็นโต๊ะพี่น้องเอ้ยโต๊ะหนึ่งสองสามสี่สี่โต๊ะนะ สี่โต๊ะกะ12,000 12,000กีบพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแม่น้องจะดีไปจี้หนังก็เนาะพี่น้อง จี้ไปสามโต๊ะก่อนเนาะ สามโต๊ะกะหกอันละหกคลอพี่น้องเอ้ย อากาศก็ฮ้อนเอาอยู่เตาไฟพี่น้องเอ้ย ฮ้อนขนาดเลย เผาหนังต้องเอฟแบบนี้พี่น้องเอ้ยสำหรับแม่น้องจะดีเนาะ จุไฟซะเลย จี่มันไหม้แล้วก็เอาไปทุบนะ ทำยาจี่ก็เลยแม่น้องจะดีเผาหนังพี่น้องเอ้ยอันนี้นะ มากระเห้าพี่น้อง เก็บเอาไว้ก่อน ดำป้านอย่างพี่น้องเอ้ยหกคลอยนะ ดำคือเผื่อนี้นะ <laughs> เดี๋ยวแม่น้องจะดีทุบก่อนเนาะพี่น้อง เบิ่งสภาพนี่มีเป็นแต่เยอะเนาะขี้ดำโอ้โห ป้าโตพี่น้องเอ้ย พระเจ้าว่าหนังเคบ แม่น้องจะดีเผาไหม้พ่นเนาะ อ่อนเลยพี่น้องเอ้ยเผาแล้วพะเนาะ มันอ่อนสิ เบิ่งแม่น้องจะดีลองซิมก่อนพี่น้องเอ้ยลองยำเบิ่งก่อนเนาะ ฮ้อน เอ็ดไปนั่งกดไปนั่ง ฮ้อน ตอนนี้ก็ เผาแล้วเรียบร้อยนะพี่น้อง นี่ได้ประมาณนี้สีมือไม้เผา <laughs> ก็โอเคอยู่ได้พี่น้อง เจ้าว่าแข็งอยู่บ่หรือหยาบอยู่เนาะ หยาบมาอีกก่อน แซ่บพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาพันก่อน ทั้งเอ็ดทั้งกิน พอไปแล้วเสืออิ่มนะพี่น้องเอ้ย <laughs> แล้วพอลุงโทรมา เดี๋ยวอันเหาะพักอันนางแล้วละกาสิได้มา ตำผักขี้เหล็กพี่น้องหลายขั้นตอนนะเพื่อสิได้อ้อมเพื่อสิได้กินมื้อนี้กะ ตำผักขี้เหล็กแล้วละกาสิได้อัน ตำแจ่วตำข้าวเบอร์ตำสะนางเซอร์พี่น้องเอ้ยหลายขั้นตอนนะ เอ็ดผักขี้เหล็กนี่มีมันสิได้กินง่ายนะพี่น้องท่านได้กิน <laughs> ตำก่อน ผักขี้เหล็กกะปั้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย มืดแล้วนะตอนนี้กับพี่น้องเอ้ย เอ็ดตะเวน <laughs> ผักขี้เหล็กเข้ากะ ปั้นหนึ่ง น้ำ ตำจะนางวันนี้พี่น้องเอ้ยตำจะนางกับข้าวเบือเนาะ มาคิดกะแล้วจึงตำหลังนะ สามเทื่อตำพี่น้องเอ้ย <laughs> จึงได้แกงนะ ซื้อข้าวเบือ ข้าวเบือก็คือข้าวหมาแล้วพี่น้องข้าวหมาที่นึ่งกินนะนะ กะตำเละนะพ่อพี่น้องตำเละแล้วกะสิได้เอาน้ำมาเทาะซื้อก่อนเนาะ พี่น้องเอ้ย น้ำมากระลาย แกงหรืออ้อมเนาะผักขี้เหล็กคนนี้ ก็น้ำลายแท้เนาะพี่น้อง เออพอดีนะ เฮาอ้อม อ้อมบังหึงเนี่ยเนาะ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยต่ำป่งปุ้งปุ้งละพ่อพี่น้อง <laughs> อะไรกินแล้วอยู่ ขั้นตอนอัน ตำมะคิดวันนี้นะ เอ้ย ซอยอันหัวผักโบเสื้อพร้อมเนาะเพราะมันหอมนะ นี่แต่หัวผักนะพี่น้อง ผักก้อยมาแล้ว โอ้โห มีใหญ่ได้ สูนแม่น้องจะดีมันบีดีพี่น้องเอ้ย ผักเลยบีโหใหญ่ ลงมือปรุงก่อนมานี่ เอามาคีดเสื้อก่อน มาคีดแล้วกะหนังนะพี่น้อง โหผักซอยแล้วเรียบร้อย เสิร์ฟเกือบเป็นโน่วันนี้นะ เปิดนะปลาแดงนะ เสื้อลายยันเข้มนะ ปลาแดกกะเสื้อสองสูตรพี่น้องเอ้ย เสื้อแกงเสื้อลายกะปลาแดกอันนี้นะ ตัวนี้นะ ตำส้มพี่น้องเอ้ย ตุงแบบนึงตัวนั้นนะ จะไว้เข้มมาจักเนาะ ปลาแดกนี่ก็เข้มนะพี่น้องเอ้ย ปรุงแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เสิร์ฟเกะเป็นปลาแดกเป็นโน่แล้วเรียบร้อยแล้วก็สิได้ไปค้างไปแกงก่อนมานี้นะ เดี๋ยวได้ใครมาส้มมาเสิร์ฟเด้เนาะพ่อพี่น้อง ขี้คันไฟพี่น้องเอ้ย <laughs> ยังใหญ่ๆสิ พวกพวกขี้เล็กเขากะ คันได้อันไข่มดแดงมาเสิร์ฟนี่ส่งละคักนะพี่น้อง คือไปต่อยมื้อนี้คือว่านั่นละเนาะ ฮ้อนแท้ฮ้อนว่าเอาแท้เอาว่าพี่น้องเอ้ย ต่อยก็ต่อยไก่นะอยู่บ้านบึงพุ กะแม่น้องจะดีกะบิมีครูแน่ เลยบิได้ไปต่อย นี่ตัวนี้กะสุกแล้วนะพี่น้องซิมมาก่อน เป่ากันเลย ฮ้อนพี่น้องเอ้ย คันมีเป่ากันเนาะ
ชุบแล้วบอก
แซ่บแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวปรุงก่อนมานี่พี่น้องเอ้ย แซ่บแล้วน้องจะดีเพิ่นกระซิมแซ่บบ่น้องจะดี
แซ่บ
โอ้ยน้องจะดีญาติแม่บ้านนี้ โอ้ ได้จะคำแล้วพ่อจันดี
มา มามาพี่น้องมา กินหาก็ได้3-4ค่ำเยอะเข้า
น้องจะดีแล้วกินนี้เนาะ
เหมยกันละ มาแล้วน้องจะ
<laughs> น้องจะดีกินอิ่มละ
น้องจะดีก็พอกิน
คุณลาพ่อจันดีมากอ้อมพ่อขี้เล็กเชื่อหนังเข้มเป็นอะไรพ่อจันดี
คักอยู่
คักอยู่บ่
เคยมีหนังหมูเซอร์หรือว่าชิ้นหมูเซอร์คักกว่านี้
อันนี้ออมเชื่อหนังเข้มเนาะ
อันนี้หนัง มีแม้หนังโง่พี่น้องเอ้ยมีแม้นว้าวมีสุภาพเลยอันนี้หนังควาย เฮาเอามาเผาแล้วก็ทุบ แช่น้ำก่อนแม่นบ่
ไม่ได้แช่น้ำไม่ได้
ไม่แช่เลยทุบเอาเลย
แม่
สูตรเจ้าอะไร
เผายาแล้วกะ
นะกินนะค่อยกินเมื่อจ้ะ
<laughs> ว่าหลายพี่น้องพ่อจะดีลุยเอาลุยเอาโหบดชนหนึ่งเลยมาเด้อพ่อพี่น้องมากินข้าวแรงน้ำเดียวเด้อ ฮ้อนกินข้าวฮ้อนเนาะ
ติดมือเขาเนาะ
ข้าวเหนียว
เหนียวเจอ คือเขาเย็นนะ
ข้าวหมุน
มันนั้นมาอบหนพด
หม้อข้าวแบบมันเหนียว ถ้าข้าวแบบ ข้าวหมุน น้องจะได้อาบน้ำ <laughs> ไปละ โอเคตอนนี้กะกินข้าวกินน้ำยาเนาะพ่อแม่พี่น้องคือมื้อนี้กะอาหาร ออมผักขี้เหล็กเสื้อหนัง นะพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้กันเด้อพ่อพี่น้องกับข้อมกขอบใจหลายๆพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามและรับชมเนาะแม่น้องจะดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อที่สำคัญกับเบิ่งโฆษณาให้แม่น้องจะดีเด้เพื่อเป็นกำลังใจเอ็ดคลิปใหม่ต่อๆไปเนาะพี่น้องเอาคลิปเนี้ยไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าวิดีโอหน้าพบพ้อกันใหม่พี่น้องบ๊ายบาย